สวัสดีครับไม่ได้เสียนปลาขาวสิพามาเบิง กลับจาก fishing กลับจาก fishing แล้วสิมาเบิงเศรษฐกิจพอเพียงของชาวบ้านหนองม่วงครับว่า เพิ่นเฮ็ดจังได เอ่อเพิ่นแบ่งแยกกันจังไดอันเพิ่นเฮ็ดเป็นแปลงเป็นแปลงครับ อันนี้เพิ่น fishing ครับ นี่ fishing หมวดสวัสดิ์ ทีมงานเพิ่น นี่ครับเพิ่น แบบว่าสามัคคีกันนะครับไว้กลุ่มชาวบ้านของเพิ่น หา ปีนี้มันแรงเพิ่นก็เลย ถ้าก็ได้เฮ็ดปีนี้ครับ เพราะว่า เนี่ยครับเพิ่นเฮ็ดเป็นแปลงเป็นแปลงแปลงละ หลังครับแปลงละบ้านเลขที่ ครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของเพิ่นหาอยู่หากินแบบบ่ต้องซื้อ คัน คันได้มา ที่มัน เหลือกินเพิ่นก็เอาไปขายครับ นี่ครับ เบิ้งเอาครับ งาม นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นแปลงเป็นแปลงครับนี่เพิ่นปลูกแบบ สวยงามครับเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกแบบใส่ปูนซีเมนต์อ้อมบ่ให้หญ้าเกิด แบบว่าเพิ่นเฮ็ดอัน แบบว่า บ่ให้ไหม้ นั่นครับผู้นั้นเพิ่นก็ เดี๋ยวเสียมาข่าวเสียให้เบิ่งครับว่า เพิ่น ปลูกผักอย่างแน่ นี่ครับนี่อันอันนี้ กระเทียมมันบ่เนี่ยครับนั่นบ่กระเทียมมันบ่เนี่ยกระเทียมครับ นี่ครับ อันนี้ หมักพริกครับพันหมักพริกนี่เดี๋ยวนี้โลละร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเลยครับหมักพริกเดี๋ยวนี้ครับ
แพงหลายว่าติ
หมักพริกสุกเดี๋ยวนี้โลละแพงครับนี่ครับเป็นใส่ปุ๋ยปุ๋ยขี้งัวครับเนี่ย
ใส่ปุ๋ยคอก
เออใส่ปุ๋ยคอกเลยครับบ่ต้องฉีดยาครับ เป็น แบบว่าปลอดสารปลอดสารพิษอ่ะ
จ้าอยากเออของกลุ่มแม่บ้านปลอดสารพิษ
ครับ อ๋อของกลุ่มแม่บ้าน
จ้า
ของบ้านโคกม่วงครับเป็นรวมเพิ่นรวมกลุ่ม
บ้านบ้านหนองม่วงบ้านหนองม่วง
เออบ้านหนองม่วง <laughs> บ้านหนองม่วงเพิ่นรวมกลุ่มกันครับ โอ้ย
น้องม่วงค่ะน้องม่วง
บ้านหนองม่วงครับ นี่ครับ เพิ่นรวมกลุ่มกันครับ นี่ครับคุณครับ
เบิ้งรถยาน
นี่ครับ
ปลูกผักให้ตั้งคนสวย
อืมนี่ครับ นี่ครับ
ฟองลงสิฮะ
นี่ครับเบิ้งเอาครับ
นี่สายเขียนสายบางอย่างจะบ่เห็นที่ไหนติ๊ก
นี่ นี่ครับเบิ้งแท่งน้ำเพิ่นครับนี่เพิ่นเอาแท่งน้ำ standby ไว้เพื่อว่า
แทงน้ำโซลาร์เซลล์จ้า
ถ้าน้ำ อืมแท่งน้ำของโซลาร์เซลล์เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใช้ไฟฟ้า
โอ้น้ำ
นั่นก็สร้างน้ำนึงครับนะ สร้างน้ำที่เพิ่นเอาไว้จะปลูกผักโดยเฉพาะ เอ่อสร้างอีกสร้างหนึ่งเพิ่นให้คนเหมาเล่นเบ็ดครับ เพื่อเอาเงินเข้าหมู่บ้าน นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ผักยังไงตา โอ้นี่มะเขือครับ อันนี้มะเขือ อันนี้มะเขือ นั่นเพิ่นก็ที่ปลูกมะ ทั่วมักหยังไปครับ อืม
แตง
ครับ
ว่าเปิด
ครับนี่แหละ เพิ่นสามัคคีกันดีครับบ้านหนองม่วงครับ นี่ครับ ผักปลอดสารพิษ
จ้าปลอดสารพิษ
อืมนะครับ
เอ้ย
นะครับผู้เล่นเบ็ดเพิ่นก็เล่นครับนะครับน้องนั่นเพิ่นเมื่อให้ผู้ประมูล เล่นฟิชชิ่งแล้วก็เอาเงินเข้าหมู่บ้าน เพื่อที่ได้อัน สร้างถนนหนทางหรือว่า ส่วนรวมครับผลครับบ่แม่นหน่อยๆเลยครับเนี่ยผู้เพิ่นมาปลูกไว้แล้วเพิ่นก็กลับ นี่ครับเพิ่น นะครับแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นเฮ็ดครับ
เมื่อประมาณมาก็มาเฮ็ด
โอ้ครับ ครับงบประมาณตกมากับมาเฮ็ดนั่นบ่
จ้า
ครับ
ประมาณตกมาแห่
นั่นครับ สวยงามครับนั่นกำลังงามนะครับตัวนี้ตัวนี้ผักตัวนี้ปลูกก้อนหมูมั้งครับเนี่ย
แม่นอันก้อน
นี่ครับอันนี้เพิ่นปลูกก้อนหมูครับเนี่ย นี่ครับปลูกก้อนหมู นั่นครับ นี่เพิ่นปลูกก้อนหมู สวยครับเนี่ยเห็นบ่ เศรษฐกิจของชาวภาคอีสานครับนี่ครับหอมป้อม หอมป้อมนี่ แล้วก็ผักชี หอมป้อมผักชี นี่ครับผักชีสวยงามเลยโอ้นี่ครับ โอ้ นี่ครับ สุมพุ่นเพิ่นปลูกแล้วแต่พันได้เกิดครับ ฉันตะขาวเลยพามา ถ่ายเบิ่งว่าจะเป็นยังไง นะครับ สวยครับเพราะว่าน้ำเพิ่น กะปีนี้กะเพิ่นเก็บไว้เพื่อไว้ปีหน้าแล้วว่าปีกายนี่แล้งเพิ่นก็บ่ค่อยได้ปลูกเนาะ นี่ครับเพิ่นล้มกลุ่มกันดีแท้ เศรษฐกิจพอเพียง เหลือกินได้ขาย ครับ นี่ครับกระเทียม นี่ครับแปลงโอ้แปลงสวยงามเลยครับ นี่ครับเราปลูก อันนี้ นั่น ภาษาลาวเอิ้นหอมเปรย์นะครับเนาะนี่เนาะ นี่ครับอันนี้ทั่วกำลังเกิดครับนะ เดี๋ยวที่ตอนนั้นเดี๋ยวข้าเพิ่น สวยงามเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นกำลังปลูกใหม่กำลังงาม นี่ครับกำลังเกิด โอ้สวย เป็นเฮ็ดดีแท้วะ ครับ อืมสวยงามเลยเนี่ย นี่ครับ เออแมนแมนแมนถ้าต่อมันงามๆเนาะตอนนี้ตอนนี้ปลูกไม้ครับเริ่มปลูกไม้ มันก็เลยบ่เท่าไหร่แต่ว่า นี่ครับมันรวมกลุ่มกันได้ดีที่สุดเลย <coughs> นี่ครับ ย่างไก่ ย่างน้ำทางก็บ่ต้องเหยียบหยังครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกของไผของมัน เพิ่นปลูก นะครับเพิ่นใส่ ระบบนี้ครับ นี่ครับน้ำเพิ่นกับนี้ ใช้ระบบน้ำของไฟของมันแบบนี้ครับเนี่ยถ้าย้ำนั่นเพิ่นก็เลยมาเปิด ตัวนี้ครับเนี่ยมาเปิดตัวนี้ตัววาล์วตัวนี้แล้วน้ำมันก็สิ ฉีดไม่ต้องไปหาบยากครับทุกมื้อเนี่ย เพราะว่ามันมีวัฒนาการไม่เบิดแล้ว อันนี้ปลูกยังครับเนี่ย
ปลูกกระเทียมค่ะ
โอ้
ปลูกกระเทียมอันเข็นจ้าก็มูเข็นเล่นื
อ ม
เข็นได้ปลูกหลาก็มู
นี่ครับเราปลูกกระเทียม นี่ครับวิธีปลูกกระเทียมเพิ่น นี่ครับ อืม โอ้อันอันจีบอันมันเป็นกระเทียมบ้านเขาบ่ครับจีบมันเลยน้อยเห็นบ่
มัน มันมันมันเป็นกระเทียมอันเทนมันมันไม่เป็นกระเทียมบ้านดอกมันเป็นกระเทียมจีบม่วงเทนบ่มีอันพันธุ์เทนเลยเอามาปลูก
อืม โอ้แต่มันมันแซ่บเด้เพราะว่ามันน้อยมันหมดล่ะ
ค่ะ
อันซุปไม่ใหญ่มันเป็นกระเทียมพันธุ์มันมันเลยบ่แซ่บเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะเพื่อนว่ากระเทียมหนองบัวแดงเพื่อนว่า
โอ้
พันธุ์มันมาจากหนองบัวแดง
ครับ
ค่ะ
อืมนี่แหละครับวิธีปลูก
ค่ะ
นี่ครับ มันเสียบไม่เสียบแล้วเพิ่นก็เอานี่ลง ผมก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับผู้ใดมากผู้ใดชอบกดติดตามมานะครับเซียนปลาขาวสวัสดีครับผม